ดีทุกคนอัสสลาม สุโมนะครับ วันนี้ก็จะลงเข้านานะครับ จะไปเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ ก็ไปดูกันนะครับว่าใช้วิธีแบบไหนนะครับ ของสารจังหวัดชายแดนของเรานะครับ ว่าเกี่ยวแบบไหนนะ ไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเส้นทางที่จะไปเข้านานะครับทุกคน อันนี้เราคอยเจอกันนะครับที่แถวนานะครับวันนี้เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ไปกันนะครับทุกคน ไปท้องนา เดี๋ยวเจอในในท้องนานะครับทุกคน เจอในท้องนานะ นี่ผมไม่มีอุปกรณ์คือครับ คือกล้องอยู่ครับเป็นทางไปเร็วมากเลยนะครับทุกคน มีรถข้างหน้าไป มีหลายคนนะครับไปไปเจอกันนะครับ ดูเส้นทางก็ลำบากจริงๆนะครับแถวนี้ เส้นทางถนนมันไม่ค่อยดีครับก็ยังยังไม่ได้ซ่อมแซมให้ให้มันดีโอ้โหเดี๋ยวผมถือกล้องกลับรถก่อนนะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ต้องเดินทางไปต่อนะครับถึงในในในทุ่งนะครับในทุ่งในทุ่งนานะครับทุกคนก็เราเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูว่าการเกี่ยวข้องแบบไหน อันนี้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับทุกคนอันนี้ ถึงแล้วนะครับทุกคนมาดูกันว่าเขาเกี่ยวยังไงนะครับ
Ha, buat TikTok lah padi.
อันนี้เป็นข้าวนะครับทุกคน
Buatlah padi ni.
เขาเกี่ยวยังโอ้ย
Hmm, hmm, jatuh tanah dah.
เขาเกี่ยวแบบนี้นะครับ วิธีเกี่ยวกันนะครับ เกี่ยวแบบข้าวก็มาจับแบบนี้จับแบบนี้แล้วก็เกี่ยวปุ๊บเห็นไหมอืมเกี่ยวแบบนี้
Nak duduk aku.
วิธีการเกี่ยว โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว ก็วิธีเกี่ยวแบบนี้นะเก็บนะแล้วก็ โอเคนะเดี๋ยวผมเกี่ยวข้องเกี่ยว ข้าวก่อนนะครับ ทุกคน
Kamu madang.
ในทุ่งนานะ บ๊ายบาย